สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงคืน เราจะมาเตรียมของไปส่ง เขาเรียกว่าหยังแหม
ห่อข้าวน้อย
ห่อข้าวน้อย เอาห่อข้าวน้อยไปส่งวัดนะคะ ปีนี้ก็ไปเบิ่งของที่ต้องเตรียมแล้วก็เอาไปส่งกันค่ะ เขาว่าเป็นมื้อเป็นมื้อแบบปล่อย ปล่อยแบบปล่อยวิญญาณมาเอาของนะคะ แบบของกินอิหยังจั่งซี้ เขาเอิ้นว่าบุญข้าวประดับดิน ไปเบิ่งของที่เตรียมไปวัดมื้อนี้ค่ะ
อ่าเบิ่งของเขาก่อน
ไปตอนตีหนึ่งจะไปช่วงนี้ล่ะค่ะ
นี่ก็คือของที่จะเอาไปวัดนะคะ จะเอาใส่ห่อข้าวไปวัดมีข้าวต้มค่ะ มีกล้วย มีกล้วยแล้วมีมัน มีหมากอึ มีหมาก หมากพุทราหรือหมากทัน ข้าวโพด ฝรั่ง บักเขียบ แล้วก็หมูส้มนะคะ ลำยอกลำไย ส้มโอ ขนมเนี่ยค่ะ ก็จะเอาใส่ไปส่ง หาหยังได้เอาใส่ไปเบิด แนวใดญาติผู้ที่ตายไปมักนะคะ แล้วก็มีหมู อย่างยายหนูก็สิมักพวกดักแด้ พวกต่อ กบ เขียดจั่งซี้ค่ะ ก็เอาใส่ให้ไปนำนะคะ แล้วก็มีข้าวนำ แล้วก็มีพลู มีคำหมากนะคะ ใส่ห่อข้าวน้อยไปค่ะ ห่อข้าวน้อยก็เฮ็ดไว้เรียบร้อย เตรียมเอาใส่แล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวเม่าด้วย หลายอย่างเลยค่ะ ที่จะเอาไปใส่รวมรวมลงไปในหั้น แล้วก็อ้อยค่ะ วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยากค่ะ หลังจากเตรียมของพร้อมแล้ว เราก็แค่เอาใส่ไปใน เอ่อ อันนี้จะเป็นกระทงหรือห่อข้าวนี่ล่ะค่ะ ที่ต้องเอาไปส่งนะคะ อยู่วัด เพิ่นมีความเชื่อว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิมารับเอานะคะ หรือบ่ก็ให้ผีให้หยังจั่งซี้ที่แบบบ่ได้กินบ่ได้หยังนะคะ มารับเอานะคะ เป็นมื้อที่เอาไปวางไว้นำดินนำหยังจั่งซี้ค่ะ จุดธูปจุดเทียน เพิ่นก็จะเอิ้นว่างานข้าวประดับดินนี่ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือใส่รวมกันอย่างละเล็กอย่างละน้อย เดือนเก้าบุญประดับดินอันนี้ก็จะมีเก้ากระทงนะคะ ก็เฮ็ดไปเก้าอันค่ะ เตรียมดอกไม้เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปวัดไปส่ง เตรียมไฟเตรียมหยังไปนะคะ ไปกันค่ะ
แต่ลูกผู้อื่นเขา ให้หมู่เจ้าสมหวังดังตั้งใจ ทำบุญทำทานเอาไว้ให้ร่ำรวยขึ้นตลอดกาล ลูกหลานยายไม่เห็นความสำคัญ โอ้หนอดวงวิญญา ล มาคอยลูกแล้วบ่เห็น จงแทนคุณบิดรมารดา ท่านให้กำเนิดมาเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ให้ทำบุญแล้วอุทิศไป ตักบาตรหยาดน้ำไปให้พ่อแม่และปู่ย่าตายาย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ มาย้ายข้าวห่อข้าวกันนะคะ ก็บรรยากาศคนเยอะบ่ได้น่ากลัวเลยค่ะ บุญข้าวประดับดิน ความเชื่ออีสานนะคะ วันนี้หนูก็ได้มาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดนำแม่ แต่ว่าฮอดเวลาเฮ็ดเองเป็นบ่ก็ น่าสิเป็น <laughs> ก็มาเรียนรู้ไว้นะคะ เป็น ความเชื่อ วัฒนธรรมประเพณีทางอีสาน มื้อนี้นะคะ บรรยากาศก็ คนเยอะ อย่างอื่นเยอะนำบ่ก็บ่รู้